โอเค ช่วงสุดท้าย อ่า จบแล้ว นะฮะ เหลือฮาบากุกอีก อีกนิดนึงเจ็ดบทมั้ง แล้วก็เสฟัญญาอีกสามบทก็คือจบครบถ้วนบริบูรณ์ นะฮะ เป็นงานปิดฉากการสอนของผม หกสิบหก เล่ม โอ้ย ตื่นเต้นนะฮะ แต่จริงๆ เดี๋ยวผมจะมีรีรัน สี่จี Project อีก พระกิตติคุณสัมพันธ์ เพราะมันหายไป มันแหว่งไป เราก็ต้องเก็บให้ครบ พระเจ้าก็คงให้เราทำภารกิจนี้ต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็บางคนก็ เอออาจารย์เสร็จอันนี้อาจารย์จะเลิกทำเลยไหมบอกเออหนังสือผมยังมีอยู่ นะฮะ ผมยังยังไม่หมดมุกนะ ยังมีหนังสือผลิตอยู่เรื่อยๆ นะฮะ ปีนี้เหลืออีกสองเล่มพอละจะหยุดพักแล้วโอ้เหนื่อย ทำงานนี่แบบเมื่อวานก็ พิมพ์จัดพิมพ์หนังสือนี่ยังเล่มที่สี่นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะเหลืออีกนิดหน่อยโอ้โหแสบตามากน้ำตาไหลเลย ก็ต้องยินกินยาบำรุงได้มากระปุกหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ขายของนะ <laughs> คน คนเอาให้กิน เออมันเรียกอะไรก็ไม่รู้นะเขาบอกกินแล้วมันช่วยให้สายตาดีเออผมก็โอเคก็โอเค นะคนขายก็โบกไม้โบกมือบอกไม่ต้องประชาสัมพันธ์ไม่ได้ขายอันนี้เล่าให้ฟัง ว่าโอ้ต้องกินผักบุ้งใช่ไหมอาจารย์กินผักบุ้ง <laughs> ตานี่แบบผมแสบตาจนน้ำตาไหลเลยนะแบบมันมันใช้ตาเยอะเพราะว่าแสงนี่ก็นี่ก็แสงนะเนี่ยส่องมานี่ก็แสงส่องมาเยอะไปหมด
กินเบอร์รี่
กินเบอร์รี่ด้วยใช่ไหม เออ นะฮะอ่านี่ผมก็มีน้ำ ผลไม้อืม ช่วยให้ชุ่มคอนะฮะเพราะว่าอืมเสียงเมื่อเช้า เสียงแทบไม่มีอ่ะมีคนเข้ามาคุณวัชรินทร์นี่ สุรศักดิ์หนุ่มนะฮะเจนจิระหนุ่มมาเอาหนังสือนะวันจันทร์แต่อาจจะไม่เจอผมนะผมฝากไว้ เพราะผมไปต่างจังหวัด วันจันทร์มารับหนังสือได้นะฮะแต่ถ้าแต่ถ้าให้ส่งไปบ้านก็ได้นะหนุ่ม ถ้า <laughs> หนุ่มไม่สะดวกว่าผมไม่อยู่ นะเดี๋ยวผมจะฝากไว้ให้แต่ถ้าให้ส่งไปที่บ้านก็ยินดี ก็แจ้งที่อยู่มานะครับ เอาละ ฮาบากุกอ่า ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยตอนเป็นอนุชน อ่านพระคัมภีร์แล้วเจอชื่อชื่อฮาบากุกนะผมก็นึกว่าเอ๊ะมันชื่อเหมือนญี่ปุ่นว่ะชิจินจูกุอะไรคาบุกุเออเหมือนญี่ปุ่นนะจริงๆไม่ใช่เป็นภาษาฮิบรู ชื่อฮาบากุกไม่ปรากฏในหนังสือเล่มอื่นเลยนะฮะอยู่ดูก็โดดเดี่ยวอโลนมาคนเดียว นะฮะไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับตัวคนนี้เลยนะฮะนอกจากเป็น ผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งที่มีสมัยเดียวมีชีวิตอยู่สมัยเดียวกับนาฮูมเซฟัญญา เยเรมีฮาบากุกเขาก็ เมื่อพิจารณาดูความเป็นไปได้ ก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรมี เมื่อผมพูดแล้วผมลิ้นพันกัน เขาบอกฮาบากุกพิจารณาดูความเป็นไปรอบตัวแล้ว ท่านก็งุนงงเพราะสิ่งที่ท่านเห็นกับสิ่งที่ท่านเชื่อ เกี่ยวกับพระเจ้าไม่สอดคล้องกันเลย ฮาบากุกก็เลยเป็นเป็นบุคคลปริศนาที่ชอบตั้งคำถามว่าทำไม ทำไมพระเจ้าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล ทำไมพระเจ้านิ่งเฉยเมื่อเห็นคนอาธรรมข่มเหงคนชอบธรรมเป็นต้น ผมว่า อย่าว่าแต่ฮาบากุกเราก็คิด พระเจ้าทำไมคนชั่วมันมันลอยนวลมันผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกมันอยู่อย่างนั้นเสมอไปหรืออย่างไร ทำไมมันไม่ไปสักทีหรือว่ามันไม่สิ้นซากสักทีทำไมมันหมดคนนั้นก็มีคนนี้หมดคนนี้ก็มีคนนู้นรอโอ้โหมัน ทำไมพระเจ้าเฉยเมยฮาบากุกเหมือนเราฮะตั้งคำถามเหมือนเราเหมือนกัน นะแล้วก็สงสัยก็มาอธิษฐานกราบทูลพระเจ้าแล้วก็รอคอยคำตอบอย่างอดทน นะท่านก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะฮะที่จะกล้าถามคำถามสิ่งที่ไม่เข้าใจกับวิธีการของพระองค์สุดท้ายก็ได้รับคำตอบเหมือนกัน ก็หายข้องใจ หวังว่าวันนี้เราก็จะหายข้องใจเหมือนฮาบากุกนะครับฮาบากุกเผยพระวจนะในตอนสมัยตอนปลายสมัยกษัตริย์โยซียานะ แล้วก็ต้นสมัยเฮโย เยโฮยาคิม อ่าอยู่ในช่วงอาณาจักรอิสราเอ่ออัสซีเรียล่มสลายแล้วก็บาบิโลนก็ขึ้นมาแทนที่ <laughs> คือผมบอกแล้วปราบปราบคนหนึ่งก็อีกคนหนึ่งก็ขึ้นมาเออประมาณเนี้ยก็เลยรู้สึกโอ้เหนื่อยแทนเหนื่อยแทนเหมือนกัน นะครับ เอาละเราก็ไปดูต่อนะฮะ ฮาบากุกมองเห็นความอยุติธรรมในสังคมนั่นทูลถามพระเจ้าว่าทำไมพระองค์จึงปล่อยให้คนบาปลอยนวล พระเจ้าก็ตรัสตอบท่านนะฮะมีคำตอบนะครับแล้วก็ถามสองคำถามอ่าสองช่วงเราก็มาดูด้วยกันว่าเป็นอย่างไรอันนี้ช่วงชีวิตของฮาบากุกนะฮะ อยู่ในช่วงก่อนเยรูซาเล็มล่มสลายแล้วก็ล่มสลายไปแล้วนั่นเอง มีทั้งหมด ในนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่สามบทใช่ไหม อ๋อเขาบอกแบ่งเป็นสองช่วงฮาบากุกนะฮะ มีทั้งหมดสามบท อืมแสดงว่าเสบัญญาเจ็ดบทนะอันนี้ผมจำสลับกัน ฮาบากุกมีสามบท นะคำถามของฮาบากุกซะส่วนใหญ่แล้วก็พระเจ้าก็สรรเสริญ คำสรรเสริญพระเจ้าของฮาบากุกนั่นเองคำถามแรกของฮาบากุกแล้วก็พระเจ้าตอบคำถามที่สองของฮาบากุกพระเจ้าก็ตอบแล้วก็เขาก็สรรเสริญพระเจ้า อ่าเกี่ยวกับยูดาห์นะครับ คำถามก็คือเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้า ให้เกิดขึ้นแล้วก็ คำตอบก็คือ พระเจ้าก็อธิบายให้เขาเข้าใจ อ่ะนี่ก็ดูประโยคนี้นะฮะชาร์ตนี้ ในสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงความแตกต่างโดยบังเอิญระหว่างความเย่อหยิ่งของชาวบาบิโลนกับการยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างถ่อมตน ฮาบากุกกล่าวถึงหลักการพื้นฐานของพระกิตติคุณว่าคนชอบธรรมจะดำเนินชีวิตโดยความเชื่อของเขา เมื่อเปาโลและผู้เขียนฮิบรูอ้างข้อนี้ พวกเขาเพียงใช้หลักการที่ผู้เผยพระวจนะวางไว้เกี่ยวกับความสำคัญของความเชื่อในความสัมพันธ์ของมนุษย์กับพระเจ้า ดูคำถามที่หนึ่งนะฮะทำไมพระเจ้าไม่ตอบสนองต่อความผิดและความอยุติธรรมในแผ่นดิน คำตอบก็คือพระองค์กำลังจะตอบสนองโดยใช้บาบิโลนเป็นเครื่องมือในการพิพากษา คำถามที่สองก็คือเหตุใดพระเจ้าจึงใช้ชาวบาบิโลนที่ชั่วร้ายเพื่อลงโทษผู้ชอบธรรมมากกว่าตนเองคำตอบก็คือพระเจ้าได้เลือกแผนปฏิบัติการนี้คนชอบธรรมจะดำเนินชีวิตโดยความเชื่อในพระเจ้าวิบัติแก่คนอธรรม คือคำตอบที่หนึ่งผมก็เคลียร์แล้วแต่คำตอบที่สองอ่านแล้วก็ยังไม่เคลียร์ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะฮะ บทที่หนึ่ง คำอุทธรณ์หรือคำอธิษฐานเนี่ยคำแรงๆครับฮาบากุกผู้เผยพระวจนะได้เห็นมา ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะร้องทุกข์นานสักเท่าใด และพระองค์มิทรงฟัง หรือข้าพระองค์จะร้องทูลพระองค์ว่าทารุณพระเจ้าข้า พระองค์ก็ไม่ช่วย ฉะไหนพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์เห็นการชั่วและมองเห็นความยากลำบากทั้งการทำลายและความ ความทารุณก็อยู่ตรงหน้าข้าพระองค์การวิวาทและการทุ่มเถียงกันก็เกิดขึ้น ดังนั้นธรรมบัญญัติจึงหย่อนยานความยุติธรรมก็มิได้ปรากฏเลยและ เพราะว่าคนอาธรรมล้อมรอบคนชอบธรรมไว้ดังนั้นความยุติธรรมจึงออกมาวิปลาส ความยุติธรรม ออกมาอย่างวิปลาสเหมือนปัจจุบันนี้ ในหลายๆแห่งทั่วโลก ผู้พิพากษาซื้อเงินจ่ายได้ความยุติธรรมวิปลาส อันนี้ผมไม่ได้ว่าเมืองไทยนะ ผมว่าทั้งโลกเลย แล้วฮาบากุกเขาเขียนล่วงหน้าที่อิสราเอลที่ยูดาห์เป็นหมดเหมือนกันหมด เดินพระคัมภีร์ถึงเป็นเป็นตัวตัวอย่างของการสั่งสอนได้ เพราะถ้ามันไม่มีเรื่องนี้เราก็คงมองไม่เห็นภาพปัจจุบันว่าโห ความยุติธรรมซื้อได้ด้วยเหรอได้ฮะ ถ้าคุณรวยพอคุณคุณซื้อความชอบธรรมได้ คุณฆ่าคนตายขับรถชนคนกระเด็นลากคนติดรถไป ไม่มีใครเอาผิดคุณได้ถ้าคุณจ่าย คนทำคดีบางทียอมติดคุกแทนคุณด้วยโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอชีวิตมันขนาดนั้นเลยอะแต่อย่าลืมพระเจ้าจัดการ พระเจ้ายุติธรรมแต่มนุษย์ไม่ยุติธรรมไม่เป็นไรขอพระเจ้ายุติธรรมจงมองบรรดาประชาชาติและจงดูให้ดีจงประหลาดใจและจงตกตะลึง เพราะเรากำลังทำงานอย่างหนึ่งในสมัยของเจ้า ถึงจะบอกเจ้าก็จะไม่เชื่อ เพราะนี่แหละเพราะนี่แน่เรากำลังเร้าคนเคลเดียคนเคลเดียคือบาบิโลนนะฮะ ประชาชาติที่มุทะลุดุร้ายนั้น ผู้กรีธาทัพไปทั่วโลกเพื่อยึดเอาบ้านเรือนที่มิใช่ของตน คือบางทีเราก็อ่านนึกเอ๊ะทำไมพระเจ้าต้องใช้บาบิโลนด้วย ทำไมไม่ใช่คนอื่น นะฮะ คือผมบอกแล้ววิธีของพระเจ้าเราก็ไม่เข้าใจ แล้วทำไมคนคนคน ยูดาห์หรือคนอิสราเอลเองต้องพยากรณ์เชียร์แต่เขาก็ไม่ได้เชียร์นะแต่เขาก็เหมือน ได้คำตอบจากพระเจ้าแล้วเขาก็อ๋อโอเค พอรับได้พอเข้าใจได้ประมาณนั้นดังนั้นเมืองเมืองหลายๆเมืองหรือแม้แต่ประเทศเราเนี่ยบางทีเราเอ๊ะทำไมมันมันวนเวียนอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ เออผมขออนุญาตเล่า ประเทศไทยด้วยแหละ แต่ไม่พาดพิงปัจจุบันนะเล่าของอดีต ช่วงช่วงที่มีปัญหาของการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย บอกเลยว่าโอ้โหอึมครึมมากแต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นไหมฮะ เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าประเทศไทยเราก็ ไม่ได้ร่วมสงครามอยู่นอกอาณาเขต แต่พอยุคสงครามโลกครั้งที่สองโอ้โหมันโดนหมดเลย นั้นใครที่เคยมีอำนาจบาตรใหญ่ในประเทศ พอเกิดสงครามโลกมันถูก set set ระบบใหม่ reset ใหม่หมด ใหม่หมดเรียบนับหนึ่งใหม่ เหมือนกันดังนั้นดังนั้นพอพอเอ่ออิสราเอลและยูดาห์สร้างปัญหาขึ้นมาพระเจ้าก็ให้มี กองทัพที่ใหญ่กว่ามาปราบ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วก็บาบิโลนก็ล่มสลายตะกี้เราเรียนเรื่องอัสซีเรียอัสซีเรียมาตีซามาเรียใช่ไหมเลียเหมือนกันสองเลียเหมือนกัน อ่าเลียหนึ่งก็ก่อกบฏกับพระเจ้าอีกเลียหนึ่งพระเจ้าให้มาจัดการ ล่มทั้งคู่เพราะบาบิโลนมาจัดการอ่ะเล้าคนมีเดีย นี่ก็มาจัดการยูดาห์ด้วยเห็นไหมฮะ เหลาคนเคเดียมานะครับ เขาเป็นพวกที่น่าครั่นคร้ามและสยดสยองเขาตั้งความยุติธรรมและเกียรติของตัวเองม้าของเขาก็เร็วกว่าเสือดาวโอ้โห ม้าเร็วกว่าเสือดาว และดุร้ายยิ่งกว่าหมาป่ายามเย็นพลม้าของเขาควบตะบึงเออพลม้าของเขามาจากถิ่นที่ไกลพวกมันเหมือนนกอินทรีที่บินเข้าโฉบเหยื่อ เขาทุกคนพากันมาเพื่อความทารุณ นะฮะใบหน้าของเขา มองตรงไปข้างหน้าและเขารวบรวมเชลยไว้มากดังเม็ดทรายเขาเยาะเย้ยกษัตริย์ทั้งหลายบรรดาเจ้านายจะเป็นตัวตลกของเขา เขาหัวเราะเยาะป้อมปราการทุกแห่งและเขาจะเพิ่มพูนดินขึ้นเพื่อยึดมัน เขาก็กวาดผ่านไป เหมือนลมพัดเลยไปเขามีคนเอ่อเขาเป็นคนมีกรรมชั่วกำลังของเขาก็คือพระเจ้าของเขา อ่า ฮาบากุกก็ถามคำถามที่สองนะฮะข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์องค์บริสุทธิ์ของข้าพระองค์พระองค์เองทรงดำรงมาแต่นิรันดร์มิใช่หรือ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่ตายข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงสถาปนาเขาไว้เพื่อให้พิพากษาโอ้พระศิลาพระองค์ทรงตั้งเขาไว้เพื่อให้ลงโทษ พระเนตรของพระองค์บริสุทธิ์เกินกว่าจะทอดพระเนตรการชั่ว จะทรงมองดูความบาปก็ไม่ได้ไฉนพระองค์ทอดพระเนตรคนทรยศและทรงเงียบอยู่เมื่อคนอธรรมกลืน คนที่ชอบธรรมกว่าตัวเขาเสียพระองค์ทรงให้มนุษย์เป็นดังปลาในทะเลเป็นดังสัตว์เลื้อยคลานที่ไม่มีจ่าฝูง คนเคลเดียตวัดคนทั้งหลายขึ้นมาด้วยเบ็ด เขาลากคนมาด้วยแหเขารวบรวมคนมาด้วยอวนของเขาดังนั้นเขาจึงเปรมปรีและลิงโลด ดังนั้นเขาจึงถวายสัตวบูชาแก่แหของเขา และเผาเครื่องหอมแก่อวนของเขา และโดยอาศัยสิ่งเหล่านี้ส่วนแบ่งของเขาจึงอุดมและอาหารของเขาก็สมบูรณ์ แล้วเขาก็ปลดสิ่งที่ติดแหของเขาออกมาหมด และฆ่าประชาชาติทั้งหลายอย่างไร้เมตตาเรื่อยไปหรือเขาก็ตั้งคำถามนะ พอมาบทที่สองข้อหนึ่งข้าพเจ้าจะยืนเฝ้าดูอยู่ข้าพเจ้าจะยืนที่หอคอยและเฝ้ารอเพื่อจะดูว่า พระองค์จะตรัสอะไรแก่ข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะทูลตอบอย่างไรในเรื่องการร้องทูลของข้าพเจ้า แล้วพระยาเวห์ตรัสตอบข้าพเจ้าว่า จงเขียนนิมิตนั้นลงไปจงเขียนไว้บนแผ่นป้ายให้ชัดเจนเพื่อให้คนที่วิ่งอ่านได้คล่อง เพราะว่านิมิตนั้นยังรอเวลาอยู่อ่าเวลาของมันอยู่มันกำลังรีบไปถึงความสำเร็จมันจะไม่มุสาถ้าดูช้าไปก็จงคอยสักหน่อย มันจะมาถึงแน่นอนมันคงเอ่อคงไม่ล่าช้านักผลปรากฏว่าฮาบากุกบทที่สองข้อสองถูกมีคนเอาไปใช้ฮะเนี่ยฮะกลุ่ม พยานพยาโฮวานะฮะเอาไปทำชาร์ตอันนี้ขึ้นมา เป็นเรื่องของยุคสมัย นะชาร์ตแห่งยุคสมัยยุคของ เอ่อพระเมสสิยายุคของ เอ่อ เทอร์บานาเคิลพระพราในถิ่นทุรกันดาร นะอันนี้ก็ยุคของความชั่วร้าย นะ Evil อ่ะผมชี้ให้ดูนะ Gospel Age อ่ะยุคพระกิตติคุณนี่ยุคของ Messianic อาจจะเป็นยุคพันปีก็ได้มีการ เกิดขึ้นแล้วก็ถูกทำลายยุคของยิวถูกทำลายไปแล้วนะฮะ ก็บอกเนี่ยฮะ Write the vision and make it plain upon tables นะฮาบากุกบทที่สองข้อสอง นะอันนี้ก็น่าสนใจ นะอันนี้ผมเคยบรรยายเกี่ยวกับเรื่องสมาคมลับ ฟรีเมสันแล้วก็ใช้สัญลักษณ์อ่าเนี่ยฮะ พีระมิดที่เหมือน Seeing Eye ในธนบัตรแบงก์ดอลลาร์หนึ่งดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ก็จะมี Seeing Eye เป็นรูปพีระมิดแล้วมีรูปตาคนเนี่ย นะนี่เขาบอกเฮ้ยมันเป็นการยืมกันหรือเปล่าเออเขาก็เอาไปใช้ก็รู้จักใช้นะก็ถือว่าน่าสนใจ กลับมาที่ข้อสี่นะฮะ ดูเถิดคนหยิ่งจองหองจิตใจภายในของเขาไม่ซื่อตรงแต่ว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความซื่อสัตย์ยิ่งกว่านั้นเหล้าองุ่นเป็นของอันตราย วางใจไม่ได้ คนจองหองจะไม่ได้พักสงบ คอของเขาเปิดกว้างดุจแดนคนตายและเขาเหมือนมัจจุราชที่ไม่รู้จักอิ่ม เขากอบโกยประชาชาติทั้งสิ้นมาเพื่อตัวเองและรวบรวมทุกชนชาติมาเป็นคนของตน วิบัติแก่คนเคลเดียนะฮะประชาชาติทั้งหมดนี้จะยกคำเย้ยหยัน แก่แก่เขาและยกคำปริศนาเยาะเขาไม่ใช่หรือ ว่าวิบัติแก่ผู้สะสมสิ่งที่มิใช่ของตนไว้ ยังอีกนานเท่าใดนะที่เจ้าจะบรรทุกของที่ยึดเป็นประกันไว้เต็มตัว เจ้าหนี้ของเจ้าจะไม่ลุกขึ้น มาอย่างฉับพลันหรือและผู้ที่ทำให้เจ้ากลัวจนตัวสั่นจะไม่ตื่นขึ้นหรือ แล้วเจ้าก็จะเป็นเหยื่อของพวกเขา เพราะเจ้าปล้นมาหลายประชาชาติแล้วชนชาติทั้งสิ้นที่เหลืออยู่ก็จะมาปล้นเจ้า เพราะเจ้าทำให้โลหิตมนุษย์ตกและทำการทารุณต่อแผ่นดินต่อนครและต่อชาวนครนั้นทั้งสิ้น นะฮะวิบัติแก่ผู้ที่ได้กำไรมาสู่เรือนของตนด้วยความชั่ว เพื่อจะวางรังของตัวให้สูงเด่นขึ้นเพื่อให้พ้นจากการอันตราย เจ้าได้ออกอุบายหาความอับอายมาสู่เรือนของเจ้าโดยกำจัดชนชาติเป็นอันมากเสียจากเจ้าทำบาปต่อตัวเองพระศิลาจะตะโกนออกจากกำแพง และคือ จะขานตอบจากส่วนที่เป็นไม้วิบัติแก่ผู้สร้างเมืองด้วยโลหิตและก่อตั้งนครขึ้นด้วยความชั่ว นะดังนั้นเวลาเราอ่านตรงนี้เราก็รู้แล้วเออสุดท้าย พวกคนเคลเดียก็ต้องถูกปราบเช่นเดียวกันนะฮะ โอเคนี่ก็น่าสนใจอีกอยู่ในข้อที่สิบแปด รูปสลัก ให้ประโยชน์อะไรเล่าคือรูปที่ช่างได้แกะสลักไว้รูปหล่อโลหะอันเป็นครูสอนความเท็จให้ประโยชน์อะไรเล่าเพราะช่างย่อมวางใจในสิ่งที่เขาสร้างขึ้น แม้เขาสร้างรูปเคารพที่พูดไม่ได้ อืมอันนี้ก็น่าสนใจ วิบัติแก่ผู้กล่าวแก่สิ่งที่ทำด้วยไม้ว่าจงตื่นเถิดกล่าวแก่หินใบ้ว่าจงลุกขึ้นเถิดสิ่งนี้สั่งสอนอะไรได้หรือ ดูเถิดสิ่งนั้นหุ้มด้วยทองและเงินแต่ไม่มีลมหายใจในสิ่งนั้นเลยแต่พระยาเวห์สถิตในพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์จงให้ทั่วทั้งแผ่นดินโลกสงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์เถิดอ่าบทสุดท้ายฮาบากุกนะฮะ คำอธิษฐานของฮาบากุกผู้เผยพระวจนะตามทำนองชิกิโอโนตอันนี้เป็นเพลงแล้วนะคำอธิษฐานนี้กลายเป็นบทเพลงด้วยข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ได้ยินกิตติศัพท์ของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ยำเกรงพระราชกิจของพระองค์ในสมัยของข้าพระองค์ขอจงรื้อฟื้นพระราชกิจนั้นขึ้นใหม่ในสมัยข้าพระองค์ขอทรงแจ้งให้ทราบทั่วกันเมื่อกริ้วขอทรงระลึกถึงพระกรุณา นะพระเจ้าเสด็จมาจากเทมาน องค์บริสุทธิ์เสด็จมาจากภูเขาปารานเสลานี่คือเป็นหยุดจังหวะ นะฮะแล้วก็มาต่อ เหมือนเพลงเล่นๆไปแล้วก็อุ๊บ แล้วเอินต่อนะฮะความสง่างามของพระองค์คุมทั่วฟ้าสวรรค์ และโลกก็เต็มด้วยคำสรรเสริญพระองค์พระรัศมีของพระองค์ดังแสงสว่างมีลำแสงแวบวาบ มีลำแสงวาบมาจากพระหัตถ์ของพระองค์ที่นั่นพระองค์ทรงซ่อนฤทธานุภาพของพระองค์ โรคระบาดเดินนำหน้าพระองค์ ภัยพิบัติมาชิดตามหลังพระองค์นี่ผมพูดย้ำตลอดนะฮะ เรื่องโรคระบาดเนี่ยหลายคน อย่าคิดว่าพระเจ้าไม่ได้ทำอยู่เบื้องหลังโรคระบาดทุกวันนี้นะพระองค์ อนุญาต ถ้าพระองค์อนุญาตมันก็เกิดวิธีเดียวของของผู้เชื่อคืออธิษฐาน ขอพระเจ้าให้ให้สิ้นสุดโดยไวขอพระองค์เลื่อนภัยพิบัติให้จบลงโดยไว นะฮะ พระองค์ทรงยืนและเขย่าแผ่นดินพระองค์ทอดพระเนตรและทำให้ประชาชาติตกใจตัวสั่น แล้วบรรดาภูเขานิรันดร์ก็แตกเป็นสิ่งเสี่ยงเห็นไหมฮะ เหล่าเนินเขาอันอยู่เนืองนิดก็ยุบต่ำลงการเสด็จของพระองค์ก็เป็นดังดังเดิมดั้งเดิม นะฮะอันนี้ก็เป็นคำพยากรณ์อ่าก็เพลงก็มีเสลาอีก นะในข้อเก้า อันนี้ผมผ่านไปเลยก็แล้วกัน เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นบทเพลงอ่ะอันนี้เป็นเพลงที่ที่ปัจจุบันเอามีคนเอาทำนองไปใส่นะฮาบากุกล่าเริงในพระยาเวห์ คือพอพอรู้พระลักษณะของพระเจ้าแล้วพระเจ้าทรงวางแผนอยู่เบื้องหลังหมดโหนี้ไว้วางใจเต็มที่แล้วฮาบากุกก็ร้องเพลงนี้มาว่าแม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบานหรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกก็ขาดไปทุ่งนามิได้ผลิตอาหาร แม้ฝูงแกะขาดไปจากคอกและไม่มีฝูงวัวที่ในโรงถึงกระนั้นข้าพเจ้า จะร่าเริงในพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า เป็นไงฮะ ตั้งคำถามกับพระเจ้าหนึ่งพระเจ้าตอบสองพระเจ้าตอบ แล้วก็อืมแบบเรื่อยๆอ๋ออย่างนี้นี่เองเป็นแผนการของพระเจ้าทั้งหมด แล้วก็โอเค ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบานไม่เป็นไรองุ่นไม่มีผลไม่เป็นไร ผลมะกอกขาดไปเออได้ทุ่งนาทุ่งนาไม่ได้ผลิตอืมเข้าใจละ ฝูงแพะแกะขาดไปจากคอกไม่มีวัวในโรงถึงกระนั้นจะเริงร่าในพระเจ้าร่าเริงในพระเจ้า คือคือคนที่เป็นผู้ติดตามพระเจ้า ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุข ไม่ว่าจะเศร้าหรือดีใจไม่ว่าจะหิวหรือจะอิ่ม นะฮะไม่ว่าจะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ คือเราต้องยินดีในพระเจ้าให้ได้ขอบคุณพระองค์ในทุกกรณีให้ได้บางคนมาเถียงบอกโอ้ไม่ไม่เก็ตนะฮะอะไรขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีทำได้ยังไง คือพอคุณรู้เหตุและผล หรือเห็นเบื้องหน้า แล้วมาดูเบื้องหลัง คือพระเจ้าอยู่อยู่เบื้องหลังทุกประการดังนั้นโรคระบาด คือถ้ามาถามผมผมผมพูดตรงๆผมเฉยๆฉีดวัคซีนไหมฉีดก็ฉีดไม่มีปัญหา เฮ้ยมันเป็นการบังคับเดี๋ยวมันฝังชิปเออฝังก็ฝังไปใครอยากมาฝังมาฝังเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันมันจะเป็นยังไงมีชิปในตัวเนี่ยอยากรู้เหมือนกัน นะฮะมันยังไม่เคยมีการพิสูจน์ว่ามีความมีการฝังชิปในมนุษย์นะ มันเป็นแค่ข่าวลือทั้งสิ้นผมก็อยากรู้เหมือนกันมันเป็นยังไงเอามาให้ดูหน่อย นะฮะเอาเอาไอ้คนที่แชร์แชร์เนี่ยพิสูจน์ให้ดูหน่อยมันเป็นยังไง นะฮะท่านเป็นคนออกแบบชิปเหรอหรือท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือดูแต่อินเทอร์เน็ตแล้วก็เชื่อเป็นตุเป็นตะ อันนี้ถามจริงๆ ก็มาดูมาพิสูจน์นะครับแล้วบอกเลยว่าไม่ไม่ไม่เป็นไรอะไรจะเกิดก็เกิดเหมือนฮาบากุกว่า นะครับอ่ะแล้วก็จบลงว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้าพระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนตีนกวางตัวเมีย พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลายถึงหัวหน้านักร้องประสานเสียงพร้อมกับเครื่องสาย จบ ฮาบากุกแบบงงๆนะ